ไม่ต้องเตรียมอะไรหรอก
ของแถมเตี่ย
อายุวันเป็นกันแดด
โอ้ยที่ซื้อให้ก็บ่ซื้อมาของแถมให้เฮาอ่ะ
หมดหรือยังเนี่ย
ถ้าใช้ดีผมจะซื้อมาให้
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วไม่แล้ว ก่อนแต่งหน้าทาหน้าจะได้ขาว
พี วี เอ
สมจับสมจับแซ่บสมจริงมั้งบ่เสีย พี่คุณนะ
ไปที่แสบท้อง
นี่ฮานี่
แต่ว่าให้ได้กินเขาอยู่ แล้วหาอ่างไรเพราะว่าต่ำแสบ เขาบอกไปต่ำกับกิคิว่าบอเลย เอา ใช่เล่นอยู่เด้อ
อืม
เจ้าสาม
เอาเธอทำไมต้องทาลิปก่อน
ทาลิปมันให้ปากชุ่มชื่นไงพี่
เอาเหรอ
พี่โอ้พี่แต่งหน้าเป็นยังไง
พี่ก็
จังอีกแล้วเขาก็แต่งแต่ตลกเนาะ
พี่ก็แต่งหน้าสไตล์คนละสไตล์กันเหมือนกับคนละกับเธอเนาะเธอแต่งหน้าเป็นพระเอกเนาะพี่ก็แต่งหน้าเป็นตลก
ทำไม่ว่านะ
รอชุดไหนก่อนบอกมา
ปากมันธรรมดา
รอชุดไหนก่อน
ชุดสี
ม่วง
เออ
นางก็เป็นสายรีบแหม่
ไม่พอหรอกถ้าม่วง
ไหนอะ ดาวเหรอดาวมันมีแต่เป็นเลขเนาะ
เย็นบักฮา
เจอเลยครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ไปทางไหนออกทางไหนนี่อ่ะ
ท่านด็อกเตอร์สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
พูด
น้องอา
แต่เสียงผู้ชายหน่อยใหญ่บรรลุ
หวาน
โอ
เต้าดาวดากเสียงค่อยค้อย
ก็สวัสดีค่ะยุ่นนี
ว่าเสียงก่อนเขาเสียงค่อยคอยว่าผู้ชายเสียงแง่งแง
่ แม่แมงมาทาง
อืมอืมอืม
พี่เจนเอาไหม
อะไรอ่ะ
ผมสั่งมา
อะไร
ทุกเช้า
คลอโรฟิล
ลดบวมลด
กินจิคะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับน้ำบวม กินแล้วก็ทำให้เนื้อบวมสดใส กินแค่วันละหนึ่งช้อนผสมน้ำ ผสมน้ำหนึ่งแก้วกินทุกเช้า
มันดีอยู่เด้
ดีมาก
แต่ข่อยทำบ่มัก
ผิวพรรณก็จะสดใส มีรังสีสด
เออ
ค่ะเจ็บจริงค่ะ คือตกมันจะรวย
จริงๆหนูต้องเต้ยลาเสร็จหนูถึงจะลุก
เนี่ยเก็บคนเดียวนะน้องให้ดูในเวนทีแล้วเจ้าอ่ะไปทำอะไรให้เขาหรือเปล่าน้องเขาเครียดอ่ะ
นางบอกอยู่ว่าชุดมันเยอะเกิน
แล้วก็จะเก็บด้วย
ก็เหรอไม่อันไหนไม่ใช้ก็บอกพี่เดนเอาไว้บ้านพักไม่ได้หรอ
ใช้หมดแหละ
เออเจ้าไม่เป็นไรหรอกเจ้าก็เก็บแหละ แต่พี่เจนแกไหวอยู่ เพราะมันคาดการณ์ไม่ได้แบบเพราะบางทีพี่ไปอีเวนต์ไปอะไรบ้างมันก็จำเป็นจะต้องได้เอาไปใช้อย่างเงี้ย
อ่า ก็อย่างกันนะคะไล่สวนจุดค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่เตียน เอาบอก เอฟ ซี ปั่นยอดวิวให้หน่อยนี่
ปรับไม่ต้องไม่ถึงไม่ต้องถึงขั้นปั่นก็ได้ให้เป็นธรรมชาติแต่ขอให้ทุกคนเข้าไปฟังผมก็ดีใจแล้วครับ
อืม
ปากหวานไหม
ที่สุด
พี่เจผมสั่งสเปรย์อันนี้มาสเปรย์ ไม่ใช่สเปรย์นี้นะมันเป็นสเปรย์ที่ฆ่าฝุ่นฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วมีกลิ่นหอมด้วย
เหรอ
สั่งมาขวดขวดละเจ็ดร้อยห้าสิบ เดี๋ยววันใช้กับพี่สองขวดเขาบอกว่าทำให้เราหลับสบายด้วย
โอ้ยบ่ใช่แล้วก็หลับสบาย แล้วหลับว่าฉัน
จะเลิกกันหลับเด้อ
เออ
สวัสดีน้องไฟค่ะวันนี้ได้ทานแล้วอย่างเบิ้ลบอกไปเอาอยู่ ถามแล้วถาม ค่ะ อาเมมคือมาไหมค่ะจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยอยากถามพระเอกถามมาเลยค่ะหนูจะตอบให้เลยนี่พระเอกจะตอบให้เลย
ดาว TikTok นะ ว่าไม่ได้ว่าเพื่อนไม่ได้เนี่ยว่า
สวัสดีพี่แหวนค่ะสวัสดีไฟไฟค่ะ
ตีคนไปนี่
กินข้าวทานแล้วน้องเทนนี่ต้มจืดกับส้มตำค่ะวันเล่นที่ไหนคะขอนแก่นค่ะ เอาเอาน้ำไหมน่ะสั่งเรื่องมาส่ง
เอาน้ำสองขวดครับ
หรืออ้วน ไป ตรงนั้นล่ะเออโทษนะเออ เดี๋ยวมันรู้จักอยู่ พี่เอกมีแฟนยังคะอยากถามมีแล้วค่ะมีแต่ไม่เออมีมีแล้วค่ะมีแฟนเพลงค่ะเยอะๆแต่แฟนส่วนตัวไม่มี ไม่น่าฮักคักหนูเหรอคะ พระเอกโสดร้อยเปอร์เซ็นต์โสดจากร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ พี่จะเตรียมเครื่องแกงวันนี้รอ รอน้องแกงจ้า ถ้าสั่งของต้องสั่งลงที่งานไหมคะหรือยังไงส่งที่งานค่ะพี่ ขึ้นเวทีกี่ทุ่มสามทุ่มค่ะโอเครับทราบ พี่เทนมีแฟนยังคะมีแล้วค่ะ
เอาน้ำมาส่งนาล่าแน่
ไปกินหยังได้บ่
กินหยังได้บ่
แม่ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างเลยดิ
มันสาวป่วยเหรอแม่เอ้ย
นี่บ่แม่เกิดมาให้แล้วมื้อนี้เอาแต่หมดแดงไข่หมดแดง
ป่วยว่าหามันทำตาซื้อๆเสียหนูเนี่ย
อยาก เหรอ เบิ่งไหลจับ
เบิ่งไป
ถ้ามายาไปกินนั่นเนาะแม่เอายากระเพาะมาให้อยู่เด้เอาบ่
โอ้ยหมอผมกินยาหมออยู่ครับแม่หมอไม่ได้กินยาตอนนี้หมอผมต่อเนื่องอยู่
เนี่ย เอา
อันนี้แม่แม่เพื่อนมานะคะ
ฝาก ฝากกับบีบีได้บ่
แม่แม่ แม่แม่
ฝากไอ้บีบีน้ำได้หมอบีบีได้
ได้ครับหรือว่า
ได้เดี๋ยวเพื่อนกลับมาทั้งนี้ละบีบีก็ได้
พ่อเอะครับ
อยู่แต่ละเหรอ
ขอบคุณนะครับอยืดเต้นพระเลยครับเอ้ยมันบอก
เนี่ยมันสั่นไปหาแท้
เต้นแม่
แม่แม่บ้านที่บีบีบ่หรือบ้านบ้านท็อปเนาะ
บ้านพ่อครับ
แม่บ้านท็อปนะคะ
สองคนซ้ำกัน
แค่สองคนซ้ำกันล่ะ
ทำก้นซ้ำกันนี่นะคะแม่เพื่อนเอาของมาฝากน้องนะคะ
จ้า แล้วไอ้เตยอยู่เตยบ่
จำหมู่แม่ได้บ่
เสียง
มื้อเนี่ย
จำได้ครับแม่พ่อกันตั้งหลายเทื่อแล้ว
เนี่ย
หมอจอย
อันนี้บักสม
ผอมลงเนาะ
ครับแม่ แม่เป็นที่น้ำเปล่าก่อน
นี่เดี๋ยวเอาเอาเอาแม่
หมู่แม่เป็นห่วงคือหยังนี่ตอน อยู่น้ำกับบีกันแต่นั่น
เออเอา
ย่างไก่กินได้จะบอกเนาะใกล้บ้านผู้นั้นแม่ย่างจะว่านาแฮมเบิด
จะ จะ
อยากกักใส่
เนี่ย
ย่างเองเด้
อัน
บาส
โอ๊ย
ไม่ยี่นี่ไม่ยี่นี่บ่เคยเบิ่งหมอลำจักเทีย
ไปเลยนะครับ
เขาสิมาเบิ่งทอบนี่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 ไม่ยี่นี่บ่เบิ่งหมอลำจักเทียติดใจก็ติดใจทอบไหมนะ
แม่ แม่ก็จะหนูหัวให้เขาย่างย่างกันย่างใกล้จะหน้าแฮมเบอร์ก
คือญี่ปุ่นมันไม่ได้กินได้ครับอยู่ฟิลิปปินส์มันไม่ได้กินที่บ้านครับ
อันนี้มีทั้งข้าวสวยทั้งข้าวเหนียวพร้อม
ซื้อบองเอาบองมาแดกมาบองเอง
ไปแม่ตุ้มค่ะ
แกงอันนั้นแกงไข่มดแดงใส่นอเผ็กบ่ผิด รวมน้องเพชรบ่ผิดท้องดอกเด้อล่ะ
ค่ะ
ครับผม ขอบคุณในไลน์ครับ
ครับ
แต่ว่าหาหยังหาจนอ้อม
เอาให้มันอยู่หอดอันนี้
แม่กินเร็วๆ
ทำไม
ชุดมาอีกแล้ว
เอากินกาแฟได้ไปบุกแม่เขาเนี่ยซื้อกาแฟมาให้
กินได้ครับกินได้กินได้
โอ้งวดรู้ต้องซื้อมาให้
ตัดทีละชุด
ครับ
อยากกินกาแฟอะไร
วันนี้ผมได้กินแล้ว
ชอบเสียงหัว
เหรอ
แต่ว่า
น้ำแข็งสิเปียด้วยน่ะ
แต่ว่าแม่เอาอันชาเย็นมาฝากดีๆแม่เฮ็ดเองขายน้ำ
ชาเขียวชา
ครับครับ
กับชา
คุณหมออยู่ข้างตินพระครับ
ฝากไว้นี่ล่ะฝากไว้น้ำชอบนี่ล่ะ
วันอะไรก่อนดีครับผมไม่ได้ย่างไปง่ายดิ
คนมามาลืม
มาเลยนะน้ำ
ยางรู้หาทางเขา
วัดน้ำน้ำมาหน่อย ข้างเขากินยากจังหน่อยวันนี้
คุณละวันที่ยี่สิบเก้าคุณละแม่จะไปซื้ออเมซอนมาฝาก
โอเคครับแม่
หาก้อนนั่นหาจนวัน น้ำแข็งเปี้ยเบิดไหมเนาะ
เอาถามแม่เตยบ่อยู่เตยบ่มื้อเนี่ย
ครับพี่เจเลยน้ำแข็ง
เตยบ่หอดเตยบ่
ค่ะ
สิเดียอยู่หอดเตยบ่
ฮอตเตอร์หลายอยู่ค่ะ
เอาบ่
น้ำมันนานรักอีหลีตอนมาเห็นใกล้ๆมั้ย
เอา
เธอจะกินกับหยัง
ได้แล้วครับ
เอาใส่น้ำแข็งบ่
เราแต่หักนะครับเป็น
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เห็นตาทอมมา
คือตาเอาใหม่
เอาใส่กาแฟว้า
เห็นตาทอมมานะว่ามันตั้งหักตั้งหักนะหมู่แม่
เอาบ่คันบ่เอาเขาจะกิน
เอาใส่กับใส่กาแฟและสันแกน้ำเย็นจะกินอยู่
เบิ่งโตประจำเด้เห็นตอนในโทรศัพท์นั่นแหละ
โทรศัพท์
อืม
มือหลังแม่เอาไม้มานะครับมาหยอกตีแล้วได้
นั่นก็ได้ทีเอาอ่ะแม่
บ่เบิ่งในโทรศัพท์บ่เป็นสีแม่เนาะ
เป็นบ่
เออนี่มันตั้งหักคือทอมมาดี
งวดลุ้นกุหลาบจะซื้ออเมซอนมาฝากว่ามันกินบ่ทันใด
จ้า
โอ้ย
นั่นน้ำอยู่หันละ
เอาหมู่แม่เกรงใจหมู่แม่บ่มาอีกดอกฟ้าบ่มาบ่มาหลังห้านนี่ดอกเกรงใจ แม่เสียให้หน้าห้านดอกที่หลังอ่ะ
สามสามสิบสิไปกินน้ำพระเอกหาเนื้อไปกินไว้แม่น้ำเนื้อจ้าได้ได้ได้ค่ะ
บ่เคยเสียเงินให้หมอลำก็ได้เสียให้ทอบแม่เนาะ
ข้างนอกมือนี่จ้า เลขาหัวคัก เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์น กูบอกก่อนสัว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
อันแบบอันแซมี่ แซมี่ อัน
เอาไปเบิ่งก่อน
อัน อันแม่มาว่าหันจำว่าได้เด้อัน อันลาจำซื้อแม่ได้ว่าจำได้แม่มาดูแต่จำซื้อบ่ได้จำแต่ได้ซื้อ มีซื้ออย่างเอา
ถามซื้อ
ที่
ผมจำได้ว่าประมาณแค่
ก็ดังหัวเย่ก็จำได้แบบนี้ จำแม่ได้บ่จำได้แต่จำซื้อบ่ได้ พี่เลย
แซมมี่
อัน เพื่อนเอาของกับลูกเพื่อนแหมอันนั้นลูกท็อปจำแม่ได้บ่ว่าซั่นว่า เอา เอาจำได้แม่มาดูเพิ่นว่าแต่ว่าจำซื้อบ่ได้ เออ <coughs> ได้ที่เลยค่ะ ขอบคุณเฟิร์นค่ะดอกกุหลาบค่ะ เอฟ ซี ท็อปดารา